เอาล่ะ เรามาอีกฝั่งหนึ่งเรียบร้อยนะคะ มาที่ The Jam Factory ค่ะที่นี่ The Never Ending Summer นะคะ ร้านเก๋ๆ น่ารักน่ารัก เป็นเหมือนเป็นแบบโรงโรงนาเก่าๆ อะไรอย่างนี้เนาะ
เหมือนพวกโรงสีโรงอะไรเงี้ยแล้วปรับข้างในเป็นแบบร้านอาหาร
ดูมีความดิบๆเอออะไรอย่างนั้น ใช่ ก่อนเราสั่งอาหารเราก็นั่งคุยกันไปก่อนแป๊บนึงอย่างนี้ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตแต่ละคนเป็นยังไง
เท่มากเลยครับ
เริ่มจากริชชี่ริชชี่เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
เออส่วนใหญ่ก็ถ้าว่างก็ออกกำลังกายค่ะ
ค่ะหนูยังออกอยู่ตลอด
ใช่หนูเป็นนักกีฬาตั้งแต่เด็กแล้วด้วยค่ะเป็นนักกีฬาแบดมินตันค่ะ
ค่ะ แล้วก็ยังเล่นกีฬาอยู่ไหมคะ
มีแข่งให้มหาลัยบ้างค่ะ
โอ้แข่งมหาลัยด้วยก๊อตมีไหมครับก๊อต
โอเค กีฬาก็มีครับจริงๆผมก็ตีแบดนะแต่ว่าตีเพื่อออกกำลังกายมากกว่าแล้วก็
อืม
ว่ายน้ำอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็จะเข้าฟิตเนส
นะ
ดูแลตัวเองอะไรเงี้ยครับ
ไม่แต่ส่วนใหญ่แบบว่าโดยปกตินี่เนาะคือถ้าเป็นนักกีฬายิ่งเป็นผู้หญิงก็จะต้องมีความกังวลหลาย ๆ เรื่องบางทีเรื่องกลิ่นเรื่องแบบว่าเหงื่อออกไหมเนี่ยเราเป็นคนเหงื่อออกง่ายไหม
อ่า
เป็นคนเหงื่อเยอะมากค่ะใช่แล้วก็ตั้งแต่เด็กเราก็จะแบบดูแลตัวเอง
อ่า
ไม่แต่จริงๆเวลาตอนผมเจอเขาเนี่ย
ค่ะ
เขาตัวหอมมากๆเลยนะครับ
เฮ้ย
จริงๆ
เฮ้ยคุณ
อันนี้ไม่ได้
ก๊อตก๊อตเอาจริงๆ
เจอปุ๊บเจอปุ๊บ คุณไม่พูดคุยคุณดมก่อนเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่คือต้องบอกว่าตอนที่เล่นละครด้วยกันแล้วคือมันจะมี เป็นซีนที่เราต้องใกล้ชิดกันหลายซีนมากๆเพราะว่าในเรื่องเราแบบแต่งงานกัน
อื ม
เออ
อ่าเราก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมเขาตัวหอมจังซึ่งผมมาส่วนตัวเป็นคนชอบน้ำหอมอยู่แล้วชอบคนกลิ่นตัวหอมๆเลยส่วนตัวก็คือใช้น้ำหอมตลอด
อื ม
ครับ
อยากรู้เคล็ดลับของริชชี่ถามริชชี่เดี๋ยวหนูใช้อะไรอ่ะเมื่อกี้นี่คือแบบว่าทำกิจกรรมกันมาทั้งวันหนูยังหอมอยู่เลยอ่ะ
หนูใช้น้ำหอม Madame fin ค่ะ
อ๋อ
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วมีรุ่นพี่แบบในวงการแนะนำมาด้วยค่ะเขาบอกว่าแบบยิ่งเราเป็นคนกลิ่นแบบเหงื่อเยอะอย่างเงี้ยค่ะกลิ่นมันแบบติดทนแล้วก็ไม่เพี้ยนเลยค่ะใช่
ค่ะ เออจริงไม่ว่าเราจะออกกำลังกายเล่นละครเหงื่อออกขนาดไหนก็คือกลิ่นจะดีมากซึ่ง
ใช่
ใช่ครับ
คนนี้ก็คือ happy ไงเห็นบอกว่าคุณไปเมืองนอกแล้วพกน้ำหอมไปแค่สองขวดแล้วต่างชาติทุกคนทักเรื่องกลิ่นเลยเหรอคะ
อ่า ใช่ครับใช่คือบางวันอะไรเงี้ยผมอาบน้ำไม่ทัน
ค่ะ
ก็จะได้น้ำหอม Madame Fin ช่วยไว้ซึ่ง Madame Fin เขาผสมกลิ่นกันได้
อ่านี่เอกลักษณ์ของเขา
ซึ่งมันอันนี้มันคือความความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็คนก็จะทักว่านี่มันกลิ่นอะไร
ค่ะ
มันไม่เหมือนใครอะไรเงี้ยก็ได้ได้เอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วแบบได้เสน่ห์อีกแบบด้วยอะไร
อ่าล่ะ ค่ะ เขาบอกว่าเขาภาคภูมิใจมากที่แบบเอ้ยเป็นน้ำหอมแบรนด์ไทยที่ต่างชาติดมแล้วต่างชาติยังต้องทักว่าเฮ้ยมันหอมมากอย่างนี้เลยอ่ะนี่เลยกลิ่นของเรา
ใช่ หลายสีนี่คือแต่ละกลิ่นก็สไตล์ต่างกันนะครับอย่างตัวสีฟ้าเนี่ยถ้าใช้แล้วจะมีความแบบสดชื่นมีความ
ค่ะ
fresh อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ส่วนสีส้มก็จะใช้แล้วจะมีความเป็นแบบวัยรุ่นหน่อยๆกลิ่นมันจะดูแบบทันสมัยสนุกสนุกเออดูสดใสดูแบบเป็นเด็กใช้ดูวัยรุ่นใช้อะไรเงี้ยตัวส่วนสีม่วงอ่ะ
อ่า สนุกสนุกสดใส อืม
มันก็จะหอมแบบเหมือนกลิ่นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีความแบบ
เขาชอบใช้
เป็น floral floral หน่อย
มันหวานหวานนิดนึง
ใช่
ใช
แล้วมันจะมีแบบว่ามีความมีเสน่ห์มันดูน่าค้นหาอะไรอย่างเงี้ยใช้แล้วดูมี
่ ใช่
power คุณต้อง
ถูกต้องครับ
แต่คือทั้งทั้งสามตัวนี่คือผู้ชายผู้หญิงได้หมดเลย
ลอง ผู้ชายก็ได้ผู้หญิง
ได้หมดครับ
เป็นยูนิเออ
ก็ได้
เดี๋ยวผมจะลองฉีดให้ลิชชี่ก่อนก็ได้
ได้
นี่
ได้
การจับมือฉีดของคุณดูทนุถนอมไปนะครับ
ลอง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 จับมือพี่แล้วฉีดบ้างได้ไหมคะอุ๊ยอุ๊ย
เอ อรถเม
เราต้อง
ได้ได้
ล์
นิดนึงเราต้องนิดนึงเราอยากได้
ครับได้
เออคุณก็ได้แค่ใน
น้ำหอมบ้าง
ได้
รายการนี่แหละ
แต่งงานแล้วนะเราอ่ะเราแต่งงานแล้วนะ
อ่
ไม่เป็นไรไม่เป็
ครับ
า
นไรพี่โอเค
Madame fin คือฉีดนิดเดียวเนี่ยกลิ่นก็จะมาแล้วแล้วอยู่ทั้งวันด้วย
อยู่ทั้งวันคุณไปล้างมือยังไม่ออกเลยอ่ะด
ก็อย่างที่เขาบอกครับเขาเป็นนักกีฬาอย่างเงี้ยใช้น้ำหอมก็คือใช้นิดเดียวก็คืออยู่แล้วอยู่ทั้งวันจริงๆน้ำหอม
ี อืม
Madame fin เนี่ยได้รับการรับรองจากสมาคมน้ำหอมนานาชาติ
ครับ
อิฟรา
อิฟลานะครับผมจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าหัวเชื้อน้ำหอมของ Madame fin เนี่ยผลิตจากประเทศฝรั่งเศสด้วย
ใช
อ๋อเหร่อ
แล้วได้รางวัลนี้ด้วยครับ Elle Beauty Star Award สองพันยี่สิบ ด้วย
พี่ขอลองสี
อันไหนไหนเดี๋ยวผมฉีดให้ดีกว่าสีม่วง
ม่วงมาผสมหน่อยอะเมื่อกี้เมื่อกี้
ไหนอยากได้คนหาเพราะเออแต่งงานแล้ว
เบาๆเราฉีดเบาๆเราก็ได้กลิ่นแล้วครับ
อ่ะพอสีม่วงมามันก็จะมีความแบบว่าหวานละมุนขึ้น
ลองไหม อันนี้คือการผสมแล้วนะครับมันคือความแปลกใหม่ของ
เฮ้ยผมชอบอันนี้
อ๋อ
น้ำหอมเราจะได้ mix กลิ่นใหม่ๆตัวโลชั่นก็ดี
นี่
อืม
เหมือนกันครับลองยัง
เออเราทาทับไปด้วยอย่างเงี้ย
อ่าลองลอง
โลชั่นก็คือ มันมันมีความชุ่มชื้น
จับมือกันบ่อยไปนะเราสองคนเนี่ย
ไม่ test โลชั่น test น้ำหอมครับผม
เออเนี่ยเราก็อิจฉาเขาไงดมอีกต่างห
อยากรู้ไง
เฮ้ย
ากโอ้ยวันนี้ คุณต้องมีโปรโมชั่นดีๆมาให้เราเป็นอะไรดีคะ
ครับผม ใช่นี่ลิชี่เขามีโปรโมชั่นดีๆมาบอกทุกคนครับ
ค่ะ น้ำหอม Madame fin นะคะ สีฟ้าสีส้มค่ะจากราคาเกือบ สามพัน บาท ตอนนี้ลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ใช่ครับแต่ถ้าโทรมาตอนนี้นะครับแถมฟรีไปเลยน้ำหอมรุ่น summer นะครับสีม่วงนะครับแล้วก็โลชั่นดอกไม้นะครับอีกสามหลอดเท่ากับว่า
ว้าว
คุณซื้อสองขวดคุณจะได้อีกสี่ชิ้นรวมไปทั้งหมดหกชิ้นจริงๆราคาเกือบ
ค่ะ
เจ็ดพัน นะครับแต่วันนี้นะครับเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับใครที่สนใจนะครับโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ครับผมหรือ ไลน์นะฮะ แอทฟินเก้าสิบหกนะครับโปรโมชั่นนะฮะแค่วันนี้เท่านั้นครับอย่าลืมนะฮะโทรมาตอนนี้นะครับผมน้ำหอม
ค่ะ
Madame fin รุ่น summer สีฟ้าสีส้มนะครับปกติเกือบ สามพัน บาทนะครับแต่วันนี้นะครับเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมแต่ถ้าโทรเข้ามาตอนนี้นะครับแถมฟรีน้ำหอม
น่า
summer สีม่วงแล้วก็โลชั่นดอกไม้อีกสามหลอดนะครับเท่ากับ
เย่
ซื้อสองแถมสี่รวมเป็นทั้งหมดหกชิ้นนะครับปกติจริงๆแล้วเกือบ เจ็ดพัน บาทเลยนะครับแต่วันนี้จ่ายเพียง
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมนะฮะใครที่สนใจนะครับก็โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ครับผม
หรือว่าจะไลน์แอดก็ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ แอดฟินเก้าหกนะคะ
ครับผมระวังของปลอมนะฮะช่วงนี้ของปลอมระบาดเยอะมากเราต้องสนับสนุนของแท้แล้วก็ฝีมือ
อ่า
ค่ะ
คนไทยเท่านั้นนะครับ
ถูกต้องโอเค